สงครามและการแย่งอำนาจอย่างยาวนานทำให้ฮ่องเต้และเหล่าขุนพลตกเป็นเป้าลอบสังหาร เป็นเหตุให้เกิดร่างเงาที่เป็นตัวแทนแฝง เพื่อรับใช้เจ้านายและเป็นตัวตายตัวแทนของเหล่าชนชั้นนำในแต่ละแคว้น และนี่คือสปอยหนังจอมคนกระบี่เงา หนังจีนปี สองพันสิบแปด ครับ เอาละเราหายกันไปหลายคลิปพอสมควรนะฮะ วันนี้กลับมาแล้วกับหนังจีนเหมือนเคยนะ เรื่องนี้ปูไม่เยอะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราจะจับกระบี่เข้าสู่สนามรบพร้อมกัน แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเพ่ยถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของอาณาจักร ออกศึกมามากมายนับไม่ถ้วน มีอำนาจบารมีและมีผู้คนต่างนับหน้าถือตา เมื่อหนึ่งปีที่แล้วท่านแม่ทัพใหญ่ได้พ่ายให้กับแม่ทัพหยาง แห่งแคว้นเยียน ซึ่งเป็นการดวลแบบตัวต่อตัวนะครับ และบาดแผลนั้นส่งผลให้ท่านแม่ทัพเนี่ยอาการทรุดหนักและร่างกายก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ท่านแม่ทัพเป็นคนทะเยอทะยาน เขามีแผนสังหารฮ่องเต้เพ่ยแล้วตั้งตนขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน แต่สภาพร่างกายเนี่ยไม่อำนวยแล้วล่ะทำให้ตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำการใหญ่ได้ด้วยตัวเขาเอง แต่ท่านแม่ทัพใหญ่นั้นมีร่างเงาที่รูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายกันอย่างกับแกะ จิงโจวคือชื่อของเงา ตั้งชื่อตามเมืองที่เขาเกิดก็คือเมืองจิงโจว เล่าย้อนกลับไปในสมัยอดีตนะครับ ท่านแม่ทัพยังเป็นเด็กอยู่ ตระกูลของท่านแม่ทัพเป็นตระกูลขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นเพ่ย พ่อของท่านแม่ทัพถูกสังหารกลางที่ประชุมต่อหน้าขุนนางมากมาย และเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้ลุงของท่านแม่ทัพกลัวว่าสักวันหนึ่งท่านแม่ทัพโตขึ้นมาจะต้องเจอชะตากรรมเดียวกับพ่อของเขา จึงทำการออกค้นหาเด็กที่มีอายุเท่าๆกันหน้าตาคล้ายกันมาฝึกฝน เพื่อหวังว่าในอนาคตจะใช้เป็นเงาตัวตายตัวแทนของท่านแม่ทัพ และวันนี้ก็มาถึงจริงๆครับ เงาได้เติบโตขึ้นรูปร่างหน้าตาแทบจะแยกจากท่านแม่ทัพไม่ออกเลยครับว่าใครเป็นตัวจริงและใครเป็นเงา แต่ท่านแม่ทัพเนี่ยสภาพทรุดโทรมลงมาก ตอนนี้ก็เลยจะพอดูออกนะครับ เงาได้เติบโตขึ้นโดยที่จะต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านแม่ทัพต้องการ ทุกภารกิจที่ท่านแม่ทัพไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ ตอนนี้นะครับตกเป็นหน้าที่ของเงาทั้งหมด บาดแผลที่ท่านแม่ทัพพ่ายแพ้ให้กับแม่ทัพหยางก็ถูกทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีคนสงสัยในตัวของเงา เงาเนี่ยนะครับต้องทนรับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส โดยมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะหลุดพ้น เพราะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถทำภารกิจสุดท้ายได้สำเร็จ ท่านแม่ทัพสัญญาว่าจะปล่อยเงาเป็นอิสระ และกลับไปหาแม่ที่เมืองจิงโจว ตอนแรกนะครับเงาเนี่ยแทบจะไม่อยากทนอยู่ต่อ แต่เงาก็ได้หลงรักภรรยาของท่านแม่ทัพ และนางเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้เงาเนี่ยยังคงทนทำภารกิจแบบนี้ต่อไป ซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่เรากำลังจะเล่าต่อเนี่ยคนที่รู้ว่าท่านแม่ทัพมีเงาก็มีแค่หนึ่งท่านแม่ทัพ สอง คุณภรรยาของท่านแม่ทัพ สาม เงา และสี่ ลุงของท่านแม่ทัพที่ได้รับเงามาเลี้ยงและฝึกฝน ซึ่งลุงของท่านแม่ทัพเนี่ยจะไม่มีบทอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรากฏให้เราเห็นด้วยนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองสังเกตกันดูนะครับว่าท่านแม่ทัพตัวจริงเนี่ยคือคนที่ผมเผ้าลุงลังคนนี้นะครับ ส่วนคนนี้นะครับเนียบกว่าก็คือเงาฮะหลังจากนี้นะครับคนที่ออกมาแล้วมีผมเรียบก็คือเงานะฮะส่วนคนที่ผมฟูเนี่ยก็คือท่านแม่ทัพตัวจริงนะโอเคนะแล้วแผนการทั้งหมดนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นท่านแม่ทัพได้ส่งเงาให้เดินทางไปงานเลี้ยงวันเกิดของแม่ทัพหยางเพื่อทำการท้าสู้กันตัวต่อตัวอีกรอบหนึ่งโดยที่มีเมืองจิงโจวเป็นเดิมพันซึ่งฝ่ายนั้นก็ตกลงครับประเด็นก็คือการเปิดศึกโดยข้ามหน้าข้ามตาฮ่องเต้อยู่ๆแม่ทัพก็ไปท้าสู้กันเองโดยไม่บอกฮ่องเต้ก่อนเนี่ยนะถ้าแม่ทัพใหญ่ของทั้งสองแคว้นสู้กันมันถือเป็นการเปิดศึกฮ่องเต้เพ่ยกล่าวซึ่งฮ่องเต้เนี่ยก็ไม่ต้องการให้เปิดศึกกับฝ่ายนู้นและต้องการรักษาสัญญาสงบศึกเอาไว้ตราบเท่าที่จะเป็นไปได้แถมเงาเนี่ยยังไปตกลงท้าสู้ในนามของฮ่องเต้ด้วยฮ่องเต้ก็เห็นถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่านะในอดีตเนี่ยท่านแม่ทัพก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญครับที่ทำให้เขาได้ขึ้นมาครองบัลลังก์นี้เขาจึงไม่เอาผิดอะไรแต่ฮ่องเต้เนี่ยอยากลดความพยองและอยากสั่งสอนท่านแม่ทัพครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเขาเองก็ยังเป็นฮ่องเต้และมีอำนาจในการสั่งการทั้งหมดอยู่ฮ่องเต้จึงสั่งเงาที่พวกเขาเข้าใจผิดว่าเป็นท่านแม่ทัพตัวจริงให้เล่นพิณคู่กับภรรยาให้ฟังหน่อยและประเด็นคือท่านแม่ทัพตัวจริงเนี่ยเขาเก่งพิณครับโดยเฉพาะเวลาเล่นคู่กับภรรยาเนี่ยจะโหดร้ายมากแต่ทว่าเงานั้นไม่ชำนาญการเล่นพิณเหมือนกับท่านแม่ทัพเนี่ยสิครับถ้าเกิดว่าเล่นคู่กันขึ้นมาจริงๆเนี่ยความแตกแน่นอนเลยนะเงาเนี่ยบอกกับฮ่องเต้ไปนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ข้าไม่อยากบรรเลงส่วนคุณภรรยานะครับก็บอกว่านางเนี่ยได้สาบานต่อสวรรค์ไปว่าถ้าเรายังไม่สามารถยึดเมืองจิงโจวคืนมาได้เนี่ยจะไม่ขอรบกวนสามีไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงเอาล่ะถ้าทำผิดคำสาบานนางจะต้องตัดนิ้วของตนเลยครับฮ่องเต้กล่าวว่าเจ้าสาบานกับสวรรค์ได้ดีนี่แต่ข้าเนี่ยเป็นโอรสสวรรค์และข้ามีบัญชาให้เจ้าเล่นเจ้าจะเล่นหรือขัดขืนก็เลือกเอาซึ่งองค์หญิงที่เป็นน้องสาวของฮ่องเต้นะครับก็เห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มกระอักกระอ่วนเลยครับและไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งกันมากกว่านี้นางเนี่ยจึงขอให้ยกเลิกแล้วไปเล่นวันอื่นแทนฮ่องเต้ยืนยันครับว่ายังไงก็ต้องเล่นคุณภรรยานะครับไม่มีทางเลือกเพื่อไม่ให้แผนแตกนะครับนางเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบเล่นและก็รีบตัดนิ้วของตนซะก่อนที่เงาเนี่ยจะถูกฮ่องเต้บังคับให้เล่นอีกคนเกือบได้ตัดจริงแล้วครับแต่เงาเนี่ยรีบเข้ามาหยุดนางเอาไว้ก่อนแล้วกล่าวว่าคำสาบานของนางก็คือคำสาบานของข้าข้าจะยอมตัดผมเพื่อเป็นการขอโทษสวรรค์แทนนางอำมาตย์ลู่พยายามห้ามเอาไว้ครับอย่านะท่านแม่ทัพท่านจะตัดผมไม่ได้เด็ดขาดแต่เงาไม่ลังเลที่จะทำครับและหลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปฮ่องเต้เนี่ยรีบแก้ไขปัญหาในครั้งนี้โดยการจะส่งน้องสาวของตนไปแต่งงานกับหยางผิงลูกชายของแม่ทัพหยางเพื่อที่จะสะสางปัญหาในครั้งนี้เลยครับอำมาตย์ลู่เนี่ยนะครับเห็นว่าควรจะถามความสมัครใจของนางก่อนนะนะแต่ฮ่องเต้เนี่ยยืนยันครับว่าไม่ต้องถามข้าเป็นพี่ของนางข้าว่าไงนางก็ต้องว่างั้นแต่เจ้านั่นแหละจะต้องเป็นคนไปอธิบายให้ตระกูลหยางฟังว่าแม่ทัพไม่ใช่ตัวแทนของข้าแคว้นเพ่ยไม่มีความประสงค์ที่จะทวงคืนเมืองจิงโจวและเราไม่คิดจะสู้รบข้าให้น้องสาวแต่งงานด้วยความจริงใจ เข้าใจไหมและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเงายังมีส่วนที่ทำได้ไม่ดีเท่าท่านแม่ทัพและก็อาจจะส่งผลให้แผนของพวกเขาเนี่ยแตกซะก่อนครับจึงมีการเลียนพิณกันอย่างจริงจังล่ะคุณภรรยาเนี่ยสงสารเงาครับที่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้และนางเนี่ยเคยรบเร้าท่านแม่ทัพให้ปล่อยเงากลับบ้านหลายครั้งด้วยนะครับแต่ท่านแม่ทัพเนี่ยไม่ตกลงฮะเงานั้นได้อยู่ในความมืดมาตลอดและความมืดนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในการนอนทุกคืนนะครับเขาจะต้องจุดตะเกียงให้มีแสงสว่างเอาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้ความเจ็บปวดที่ต้องแบกรับในขณะที่ทุกคนต่างสรรเสริญเขาในฐานะแม่ทัพใหญ่แต่ความเป็นจริงแล้วเขากลับไม่รู้เลยครับว่าตัวเองนั้นคือใครคุณภรรยาเนี่ยเห็นใจเงาและเงาเองก็ต้องการนางเป็นอย่างมากแต่นางเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความต้องการนั้นได้ครับในเวลาต่อมาฮ่องเต้มีคำสั่งให้ปลดเงาจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่เรียกกำลังทหารที่อยู่ในบังคับบัญชาคืนทั้งหมดพร้อมทั้งยึดดาบและตราประจำตำแหน่งอีกทั้งยังลดชั้นเป็นสามัญชนอีกด้วยแม่ทัพและขุนนางหลายคนที่นับถือท่านแม่ทัพใหญ่ก็รีบทักท้วงทันทีแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วเลยครับและที่สำคัญนะครับฮ่องเต้สงสัยด้วยล่ะว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือท่านแม่ทัพตัวจริงหรือเปล่าฮ่องเต้เนี่ยอยากลองใจดูครับจึงประกาศว่าจะเป็นคนทายาแผลที่เกิดจากตระกูลหยางที่หน้าอกให้ด้วยตัวเองเลยเงาได้เปิดแผลที่พวกเขาทำไว้หลอกก่อนหน้านี้นะฮ่องเต้ก็หยั่งเชิงเลยครับนี่มันแผลใหม่นี่เจ้าหลอกข้าใช่ไหมเงาให้เหตุผลนะครับว่าแผลเก่านะหายดีแล้วแต่แผลนี้เกิดจากการลงโทษตัวเองและเบี่ยงประเด็นไปว่าการพ่ายแพ้ตระกูลหยางคือความอัปยศของข้าแผลนี้จะย้ำเตือนว่าตราบใดที่หยางยังอยู่บาดแผลข้าจะไม่มีวันหายจนกว่าที่พวกเรานั้นจะได้เมืองคืนเงาได้เอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้มาได้ครับขณะที่ฮ่องเต้ยังไม่สามารถเล่นงานเงาได้แต่เขาเองก็รู้เลยครับว่าคนคนนี้เป็นเงาเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกรีดแผลตัวเองให้เจ็บซ้ำสองซ้ำสามให้มันยุ่งยากกันเปล่าๆแต่การกระทำของเงาและการเบี่ยงประเด็นก็มีคนเชื่อและเกิดศรัทธาในตัวท่านแม่ทัพใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับเพียงแต่ว่ามันหลอกฮ่องเต้ไม่ได้ก็เท่านั้นครับและที่สำคัญนะครับฮ่องเต้มีแผนอยู่ในใจครับจึงยังไม่เอาผิดอะไรและปล่อยไปก่อนการดวลกับยอดฝีมือตระกูลหยางนั้นอันตรายครับว่ากันว่ามีอยู่หนึ่งเพลงที่อันตรายที่สุดและจบลงด้วยการดวลยกที่สามและยกที่สามเป็นยกที่ท่านแม่ทัพพ่ายในการดวลครับเขาฝึกอย่างหนักนะเพื่อที่จะให้สามารถรับมือกับกระบวนท่าตระกูลหยางในยกที่สามและนี่คือกระบวนท่าในยกที่สามท่านแม่ทัพพยายามคิดหาวิธีรับมือโดยที่เงาเองก็ไม่สามารถรับมือได้ท่านแม่ทัพได้กล่าวว่าแรงในการฟันของข้าไม่ถึงครึ่งของหยางเจ้ายังรับมือไม่ได้ถ้าเจอหยางตัวจริงเจ้าเสร็จมันแน่และแม่ทัพก็กดดันเงาอย่างหนักเพื่อให้เขาเนี่ยพัฒนาตนเองขึ้นครับก่อนที่จะถึงวันท้าประลองถึงแม้ว่าจะถูกถอดยศแล้วนะครับแต่พวกเขาก็ยังมุ่งมั่นจะดวลกับท่านแม่ทัพหยางให้ได้ ยังไงแผนการจะต้องดำเนินต่อไปอมาตย์ลู่กลับมารายงานผลที่ไปเจรจากับหยางซึ่งองค์หญิงก็งงเลยครับว่าทำไมจะให้นางแต่งงานแต่ไม่บอกกันสักคำข้าไม่แต่งท่านอยากแต่งก็ไปแต่งเองสิซึ่งอมาตย์ลู่ก็รายงานต่อครับว่าฮ่องเต้เยียนเนี่ยเพิ่งจะมอบรางวัลให้กับตระกูลหยางโดยการยกองค์หญิงของแคว้นเยียนให้แต่งกับหยางผิงและนี่เลยครับเป็นประเด็นของเรื่องตอนนี้เพราะฝ่ายนั้นนะครับจะยอมตกลงแต่งก็ได้แต่องค์หญิงของแคว้นเราเนี่ยจะต้องแต่งเข้าไปในฐานะเมียเล็กเมียเล็กเนี่ยก็คือเมียน้อยนั่นแหละครับแถมยังมีการส่งมีดสั้นที่เป็นของส่วนตัวมาเป็นของมั่นหมายเอาไว้อีกด้วยนะฮะแม่ทัพหลายคนทนไม่ได้ที่ฝ่ายนั้นดูหมิ่นองค์หญิงของพวกเขาจึงลุกขึ้นเสนอให้ทำศึกไปเลยเราจะบุกไปยึดเมืองจิงโจวคืนและสับพวกหยางให้เละเป็นชิ้นๆฮ่องเต้ยืนยันครับว่าจะไม่ทำศึกใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้อีกจะถูกตัดหัวแม่ทัพเถียนซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญอีกคนของแคว้นจึงกล่าวล่วงเกินฮ่องเต้ไปว่าฝ่าบาทถ้ามัวแต่ใจเสาะอ่อนแอแบบนี้แผ่นดินจะย่อยยับในรัชกาลของพระองค์ฝ่าบาทฟังก็กริ้วสิครับทีนี้กล้าดียังไงมาหยามข้าเอาตัวออกไปและถอดยศของเขาซะแม่ทัพเถียนบอกไม่ต้องข้าถอดเองก่อนจากไปนะครับแม่ทัพเถียนทิ้งท้ายเอาไว้ว่าฮ่องเต้โง่เขลาและเตะเสาไปทีฮ่องเต้เนี่ยก็คว้าเกาทันยิงใส่เลยครับแต่พลาดแม่ทัพเถียนหยิบขึ้นมาและกล่าวว่าข้าไม่ต้องรบกวนท่านหรอกแล้วก็ปักมันเองซะเลยปักเสร็จนะครับก็ดึงออกดึงเสร็จก็ทิ้งลงพื้นฮ่องเต้เนี่ยก็มุ่งหน้าไปยิงจ่อๆเลยครับทีนี้ท้าทายกันนักใช่ไหมล่ะองค์หญิงเนี่ยก็เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อนครับและองค์หญิงก็เดินมาสวนผลักเกาทันของฮ่องเต้ที่กำลังเล็งเอาไว้และกล่าวว่าถ้าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ตกลงข้าจะรับของมั่นให้มันจบๆไปกันแล้วกันและขณะที่ข่าวการรับของมั่นมาถึงฝ่ายแม่ทัพหยางและหยางผิงซึ่งหยางผิงเนี่ยตกใจมากครับที่ฝ่ายนั้นยอมตกลงยกองค์หญิงมาเป็นเมียน้อยเขาเพราะจริงๆแล้วเขาตั้งใจจะทำให้ฝ่ายนั้นรับกับข้อเสนอไม่ได้และปฏิเสธไปครับจะได้ไม่ต้องมาใช้เรื่องแต่งงานเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการต่อรองเมืองจิงโจวอีกแต่คดีเนี่ยดันพลิกตกลงแต่งเป็นเมียน้อยซะงั้นแต่พวกเขาเนี่ยนะครับก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์นี้อยู่อย่างใกล้ชิดเพราะยังไงถ้าเกิดมีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเนี่ยอมาตย์ลู่ที่เป็นสายของพวกเขาเนี่ยก็จะมารายงานในทันทีครับสรุปนะครับอมาตย์ลู่เป็นสายให้กับฝ่ายตระกูลหยางนะครับแต่ฝ่ายตระกูลหยางก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับตอนนี้พวกเขาเนี่ยสถานการณ์ในแคว้นกำลังตึงเครียดเลยครับฮ่องเต้ของพวกเขามีคำสั่งให้โยกย้ายกำลังพลท่านแม่ทัพหยางเลยต้องส่งทหารที่ป้องกันเมืองจิงโจวเนี่ยกลับไปวังหลวงถึง สามหมื่น นายด้วยกันฮะที่เหลือเอาไว้ป้องกันเมืองจิงโจวเนี่ยนะครับเหลือแค่แปดร้อยก็เท่านั้นแต่ยังไงจิงโจวก็ยังมีปราการธรรมชาติอยู่ซึ่งข้าศึกจะตีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีครับและถ้าเกิดว่าสถานการณ์ภายในของพวกเขาสงบลงเนี่ยนะครับเขาค่อยเรียกกำลังทหารกลับมาประจำการก็ยังไม่สายกลับมาในการซ้อมของเงาครับตอนนี้คุณภรรยามีข้อเสนอนางแนะนำว่าร่มเพ่ยมีพลังนุ่มนวลเอ็นอ่อนทำให้เวลาสู้กลางสายฝนจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดมันคืออาวุธน้ำและน้ำคือหยินส่วนทางด้านเพลงง้าวของตระกูลหยางเคลื่อนไหวหนักแน่นดุจไฟ และไฟคือหยาง น้ำทำให้ไฟมอดดับ ดังนั้นเราลองเปลี่ยนเพลงหมุนล่มเป็นท่วงท่าจู่โจมแบบสตรีแทนที่จะใช้ของบุรุษแบบนี้น่าจะเข้ากับร่มเพยมากกว่า ท่านแม่ทัพคิดว่ามันน่าสนใจดีครับ เขาเลยตกลงทำไมข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้กันนะ เอาล่ะมาลองดูกันดีกว่า ซึ่งมันเป็นไปได้สวยเลยครับ ท่วงท่าการต่อสู้แบบของสตรีเนี่ยบวกกับเพลงล่มของแคว้นเพยสามารถรับมือกับเพลงง้าวของตระกูลหยางได้ดีกว่าท่วงท่าการต่อสู้ของบุรุษมากนัก ซึ่งท่านแม่ทัพนะครับก็มอบหมายให้คุณภรรยาเนี่ยสอนท่วงท่าสตรีให้กับเงาทันที ซึ่งในการดวลยกที่สามนะครับเพลงง้าวที่อันตรายที่สุดก็ออกมา ซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถหยุดและปัดง้าวจนหลุดมือได้สำเร็จ ท่านแม่ทัพดีใจเป็นอย่างมากครับ ในที่สุดก็ทำได้แบบนี้แหละที่ข้าต้องการ ต่อมานะครับท่านแม่ทัพได้ส่งเงามาตามหาแม่ทัพเถียนที่เพิ่งจะถูกปลดไป แล้วเอาเกาทันปักตัวเองมาหมาดๆนั่นเลยครับ โดยแผนคือจะให้เงาเนี่ยสอนท่านแม่ทัพเถียนใช้ท่วงท่าของสตรีบวกกับล่มของแคว้นเพยจากนั้นนะครับจะให้แม่ทัพเถียนเนี่ยไปสอนต่อให้กับเหล่านักโทษที่เลี้ยงเอาไว้หลายร้อยคน เพื่อใช้รับมือกับฝ่ายตระกูลหยางเลยครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับเงาเนี่ยก็ได้พาแม่ทัพเถียนมาหาแม่ทัพใหญ่ตัวจริง ซึ่งแม่ทัพเถียนเนี่ยเขาเป็นคนสนิทของแม่ทัพใหญ่อยู่แล้วนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วล่ะทำให้แม่ทัพเถียนนั้นจงรักภักดีกับแม่ทัพใหญ่เป็นอย่างมากละครับซึ่งท่านแม่ทัพใหญ่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง รวมทั้งแผนการขึ้นสู่อำนาจของเขาด้วย และตอนนี้แม่ทัพใหญ่ต้องการให้แม่ทัพเถียนนำคนไปเมืองจิงโจวแล้วก็ยึดคืนมา หลังจากได้เมืองคืนมาแล้ว เราจะร่วมมือกันโค่นบัลลังก์ฮ่องเต้ข้าจะเป็นฮ่องเต้ ส่วนเจ้าก็เป็นแม่ทัพใหญ่ของข้า ตอนนี้นะครับคนที่รู้เรื่องเงาก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือแม่ทัพเถียน เขารับภารกิจและฝึกเหล่านักโทษในทันที กลับมาในวังกันบ้างเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมฮ่องเต้เพ่ยกันหมด ตอนนี้นะครับฮ่องเต้รู้ดีครับว่ายังไงแม่ทัพใหญ่ก็จะต้องหาวิธีไปดวลตัวต่อตัวกับแม่ทัพหยางแน่ๆ ที่สำคัญเลยนะครับฮ่องเต้จะส่งน้องสาวไปแต่งงานเพราะนางเนี่ยก็เป็นเพียงเบี้ยในหมากเกมนี้เท่านั้นครับ นางไปก็เพื่อที่ฮ่องเต้จะสามารถขยับหมากไปอีกก้าวหนึ่งได้ฮ่องเต้กล่าวว่าแม่ทัพใหญ่เลือกเวลาดวลได้ดีนะฝนที่ตกหนักในช่วงนี้จะทำให้ที่ระบายน้ำในเมืองจิงโจวเต็มไปด้วยน้ำและพวกเขาก็จะบุกเข้าทางนั้น ไม่ว่าผลของการดวลจะชนะหรือแพ้ก็ไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะเพราะแผนจริงๆของพวกเขาเนี่ยคือลอบเข้าไปตีเมืองคืนมาฮ่องเต้อ่านเกมขาดครับเขารู้ทุกอย่างแล้วล่ะแต่องค์หญิงที่ตกเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งก็สับสนครับตอนนี้นางไม่เข้าใจครับว่าแท้จริงแล้วอะไรคือจริงอะไรคือลวงขณะที่เงาเนี่ยก็รับปากท่านแม่ทัพครับว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จและในคืนนั้นก่อนที่เงาจะจากไปทำภารกิจมันเป็นคืนสุดท้ายของเขากับคุณภรรยาของท่านแม่ทัพเงาได้กล่าวขอบคุณนางที่คอยดูแลและเป็นห่วงเขามาตลอดเงารู้ตัวเขาดีครับถึงแม้ว่าจะหาวิธีรับมือได้แล้วแต่ไม่มีทางที่จะเอาชนะแม่ทัพหยางได้เลยภารกิจในครั้งนี้แทบจะเป็นภารกิจพลีชีพเพื่อถ่วงเวลาให้แม่ทัพเถียนนำคนเข้าไปยึดเมืองคืนนางกล่าวกับเงานะครับว่าหลายภารกิจเจ้าสามารถปฏิเสธที่จะทำก็ได้หรือหนีไปก็ยังได้ทำไมไม่ทำทำไมเจ้าทำเหมือนกับว่าเจ้าเต็มใจทำภารกิจล่ะเงาตอบไปตามตรงนะครับว่าที่เขายังอยู่ก็เพราะนางไม่ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใด ข้าจะทำเพื่อเจ้าทุกอย่าง และในคืนนี้นะครับไหนๆก็เป็นคืนสุดท้ายละ คุณภรรยาตัดสินใจที่จะเป่ากับเงา ซึ่งเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยครับว่าตัวละครนี้กำลังคิดอะไรอยู่ มีหลายเหตุผลครับที่นางทำแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าอยากให้กำลังใจเงา หรืออาจจะตั้งใจหลอกใช้เงาให้มีแรงฮึดสู้ในการทำภารกิจ หรือไม่ก็นางเองอาจจะมีใจให้กับเงาแล้วบ้างก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายแบบก็แค่อยากเป่ากันเฉยๆอะแต่ไม่ว่าเหตุผลคืออะไรก็ตามนะครับ เอาเป็นว่าทั้งสองคนก็ได้กันก็แล้วกันนะ ส่วนท่านแม่ทัพเนี่ยก็แอบดูอยู่ในรูเล็กๆของเขาครับ และหลังจากที่เงาได้จากไปทำภารกิจแล้วนะครับ นางก็มาเจอรูที่ท่านแม่ทัพผู้เป็นสามีของนางเนี่ยแอบดูนางเป่ากับเงา นางก็ไม่ได้แก้ตัวอะไรกับเขาไปนะครับ ท่านแม่ทัพเนี่ยก็ต้องการรู้เหตุผลเลยครับที่นางทำแบบนี้ เขาหวังว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจและหวังเป็นอย่างยิ่งเลยเลยครับที่นางทำไปเป็นเพราะว่าเพียงแค่ต้องการหลอกใช้เงาก็เท่านั้น และภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นด้วย นางเลี่ยงที่จะตอบคำถามครับ โดยกล่าวว่าบางครั้งโลกนี้ก็มีเรื่องที่ไม่มีถูกหรือผิด และสิ่งที่ข้าทำก็ทำลงไปแล้ว เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ทั้งสองคนนะครับได้บรรเลงพิณร่วมกัน ส่วนเงานะครับก็มาตามแผนและท้าสู้ตัวต่อตัวกับท่านแม่ทัพหยางเลยครับ ท่านแม่ทัพหยางให้เกียรติโดยการรับคำท้านั้น และมุ่งหน้าไปเพียงคนเดียว โดยฝากให้หยางผิงผู้เป็นบุตรชายคอยคุ้มกันเมืองเอาไว้ ส่วนท่านแม่ทัพเถียนนะครับก็นำคนมาที่ท่อระบายน้ำประเด็นคือองค์หญิงเนี่ยดันสืบจนรู้ครับว่าพวกเขาจะลอบเข้าไปยึดเมือง นางก็แอบแฝงตัวตามมาเช่นกันฮะ โดยมีความตั้งใจแน่วแน่มากครับว่าจะนำมีดประจำตัวของหยางผิงเนี่ยที่เขาให้มาเป็นของมั่นนะนะมาสังหารเขาด้วยตัวนางเองครับ แม่ทัพเถียนรู้อีกทีก็ห้ามนางไม่ทันแล้วล่ะครับ แล้วการดวลตัวต่อตัวนะครับก็เริ่มต้นขึ้น ยกที่หนึ่งได้จบลงและไปได้สวย ขณะที่ตอนนี้นะครับองค์หญิงกับแม่ทัพเถียนเนี่ยก็นำคนเข้ามาในเมืองได้สำเร็จแล้ว พวกเขาทั้งหมดเปิดฉากโดยการลอบสังหารทหารยามก่อน และเคลื่อนที่ท่ามกลางสายฝนครับ และขณะที่ยกที่สองเนี่ยจบลงด้วยบาดแผลของเงาครับ ตอนนี้นะครับยกที่สามที่เป็นยกตัดสินกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เงาจะต้องรับมือกับเพลงเงาที่อันตรายที่สุดของตระกูลหยางให้ได้ ถ้าหากว่าเขานั้นต้องการมีชีวิตรอด และขณะที่ในเมืองนะครับตอนนี้กำลังปะทะกันอย่างดุเดือด แม่ทัพเถียนนำคนเข้าปะทะกับหยางผิง และเมื่อองค์หญิงได้เห็นหยางผิงนางก็มุ่งหน้าเข้าห้ำหั่นอย่างไม่ลังเลเลย และขณะที่เงากำลังรับมือกับกระบวนท่าที่อันตรายที่สุด เขาได้ทำเหมือนตอนที่ฝึกและมันได้ผล เงาสามารถทำให้เงาหลุดมือแม่ทัพหยางได้สำเร็จ แต่แม่ทัพหยางก็ไวพอที่จะรับเอาไว้แล้วโจมตีต่อในทันที เงาถูกฟันที่ขาครับ แต่เขาเนี่ยทำสำเร็จในที่สุดยกที่สามก็จบลง แม่ทัพหยางเอ่ยปากชมว่าเจ้าเก่งมาก ในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรอดจากเพลงเงาของตระกูลหยางในรอบที่สามไม่เลวเลยข้าจะไว้หน้าเจ้าถือว่าเสมอกัน แล้วก็ยุติกันตรงนี้ก็แล้วกันนะ แต่ภารกิจที่แท้จริงของเงายังไม่บรรลุครับ เขามองไปยังธงที่ยังไม่ถูกตัด และยังไงก็ตามนะครับ เขาจำเป็นจะต้องถ่วงเวลาให้แม่ทัพหยางอยู่ที่นี่จนกว่าฝ่ายตนจะตัดธงได้สำเร็จ เงาได้ท้าแม่ทัพหยางให้สู้กับเขาต่อ ซึ่งแม่ทัพหยางกล่าวว่า เราตกลงจะสู้กันแค่รู้แพ้ชนะ ถ้าสู้ต่อคือการต่อสู้แบบเอาชีวิตแล้วนะ เงายืนยันครับว่าจะสู้ แม่ทัพหยางก็ไม่ขัดศรัทธาล่ะ ขณะที่หยางผิงพยายามปกป้องธงเอาไว้อย่างเต็มกำลัง ส่วนองค์หญิงเนี่ยก็หมายเอาชีวิตเขาสุดใจเช่นกัน แต่องค์หญิงไม่สามารถรับมือกับหยางผิงได้ นางเกือบถูกสังหาร แต่แม่ทัพเถียนก็เข้ามาขวางเอาไว้ได้ทัน เขาซัดหน้าหยางผิง หยางผิงก็หยิบง้าวขึ้นมาแทงข้างหลัง แม่ทัพเถียนบาดเจ็บหนัก องค์หญิงใช้โอกาสนั้นเข้าโจมตีในทันที และกระบวนท่าที่อันตรายที่สุดก็ออกมา องค์หญิงที่ไม่เคยซ้อมรับมือกับกระบวนท่านี้เลย นางจึงถูกเล่นงาน และล้มลงอาการปางตาย แต่ความตั้งใจของนางยังแน่วแน่ องค์หญิงได้พูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เพื่อให้หยางผิงรู้ว่านางเนี่ยเป็นใคร และพยายามพูดต่อ จนหยางผิงเนี่ยต้องโน้มตัวลงมาฟังครับ ว่านางเนี่ยกำลังจะสั่งเสียอะไรเป็นครั้งสุดท้าย มีดที่ถูกส่งไปเป็นของมั่นได้กลับมาปลิดชีพเขาเอง องค์หญิงบรรลุเป้าหมายของนางและจากไปพร้อมกับเขานั่นแหละครับ แม่ทัพเถียนลุกขึ้นมาอีกทีก็เห็นทั้งสองนอนแน่นิ่งแล้วล่ะ เขาจึงใช้ง้าวตัดธงและภารกิจก็บรรลุในที่สุดนะครับก็สามารถตีเมืองจิงโจวได้สำเร็จ แม่ทัพหยางฟิวขาดทันทีครับที่รู้ว่าลูกชายของตนไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่ายังอยู่เนี่ยข้าศึกไม่มีวันที่จะตัดธงของพวกเขาลงได้แน่ แม่ทัพหยางพยายามกระหน่ำโจมตีเงาอย่างหนัก เงาเนี่ยพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตของตน วาระสุดท้ายนะครับแม่ทัพหยางผู้แข็งแกร่งก็ถูกเงาเล่นงานด้วยอาวุธที่สามารถโอนอ่อนได้เหมือนกับกระแสน้ำ เงารอดมาได้และรีบเดินทางกลับมาหาท่านแม่หญิงชราผู้ตาบอด แต่เขาเนี่ยกลับพบว่าที่แท้จริงแล้วท่านแม่ทัพได้สั่งคนมาสังหารท่านแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ และเงาเองนะครับก็เช่นกัน มือสังหารเข้าโจมตีทันทีที่เงามาถึง เงาเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่คนของฮ่องเต้ก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน และชายปริศนาผู้นี้ได้รับคำสั่งให้มาช่วย แต่ห้ามเปิดเผยใบหน้า โดยฮ่องเต้มีข้อเสนอฝากมาให้ เป็นประโยคที่เรียบง่าย ท่านอยากกลับไปไหม กลับไปยังแสงสว่าง กลับไปเป็นท่านแม่ทัพใหญ่ผู้สง่างามอีกครั้ง ตัดกลับมาในเมืองนะครับฮ่องเต้นำกำลังทหารมาและได้พบว่าน้องสาวของพระองค์เนี่ยได้จากไป แม่ทัพเถียนรายงานกับฮ่องเต้ไปครับว่าองค์หญิงนั้นทรงเอามีดสั้นของหยางผิงมาสังหารเขาฮ่องเต้ที่รู้แบบนั้นนะครับก็ร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง และในพิธีฉลองชัยชนะนะครับฮ่องเต้ได้ส่งมือสังหารไปจัดการกับท่านแม่ทัพตัวจริง และขณะเดียวกันก็ได้เชิญเงาให้ก้าวมารับตำแหน่งแทน เงาได้ก้าวเข้ามาแบบสภาพไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้เงาได้เลือกก้าวมาสู่แสงสว่าง แทนที่จะหลบอยู่ในเงามืด คุณภรรยาค่อนข้างแปลกใจเมื่อได้เห็นเงามีชีวิตรอดกลับมา แต่ก่อนที่จะมีการดื่มฉลองฮ่องเต้สั่งให้ทุกคนออกไปให้หมด เหลือเพียงเงาคุณภรรยาและอำมาตย์ลู่ ซึ่งเวลาที่ผ่านมาอำมาตย์ลู่ได้เลื่อนขั้นและก็เลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดและได้เข้ามาทำงานอย่างใกล้ชิดกับฮ่องเต้ก็เพราะว่าฮ่องเต้รู้ว่าอำมาตย์ลู่เป็นสายให้กับตระกูลหยางและที่ฮ่องเต้สามารถวางแผนซ้อนแผนเอาชนะได้ในครั้งนี้ก็เป็นเพราะอำมาตย์ลู่ถูกใช้เป็นหมากสำคัญในการพลิกกระดานสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อหมากที่ใช้หมดประโยชน์ลงก็จะถูกกำจัดอำมาตย์ลู่นั้นถูกพระองค์ลงมือสังหารทันทีหลังพูดจบและการกลับมาของเงาทำให้ฮ่องเต้เบาใจเป็นอย่างมากเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่ฮ่องเต้หนักใจไม่ใช่การตีเอาเมืองจิงโจวคืนมาแต่เป็นเพราะว่าท่านแม่ทัพใหญ่คอยวางแผนชิงบัลลังก์ของเขาอยู่พระองค์ทำได้เพียงแค่รอคอยโอกาสและในที่สุดวันนี้ก็มาถึงฮ่องเต้อยากตอบแทนเงาที่ทุ่มเททำทุกอย่างจนสามารถเอาชนะและยึดเมืองกลับคืนมาได้ผัวเมียปลอมๆถ้าผัวจริงกลับมาคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่งั้นเอางี้ข้าจะทำให้ฝันของพวกเจ้าเป็นจริงแม่ทัพทุกคนย่อมอยากให้ทุกคนเชิดชูเกียรติฝันของเจ้าจะเป็นจริงและหน้าที่ของฮ่องเต้คือทำให้ฝันของทุกคนเป็นจริงและนับจากนี้ทั้งแผ่นดินจะรู้จักเจ้าในฐานะแม่ทัพใหญ่เพียงหนึ่งเดียวที่จงรักภักดีต่อข้าเราสองคนข้าเป็นฮ่องเต้ส่วนเจ้าเป็นแม่ทัพใหญ่เจ้าว่าฟังดูดีไหมและข้าเลือกสามีหนุ่มแข็งแรงกระชุ่มกระชวยมาอยู่กับเจ้าทุกคืนเจ้าคิดว่าเป็นไงน่าสนใจไหมและมือสังหารที่ถูกส่งไปตัดหัวแม่ทัพใหญ่ตัวจริงก็เข้ามาคุณภรรยารู้ทันทีเลยครับว่าเป็นหัวของสามีนางนางเสียใจและยังไม่สามารถรับกับเรื่องนี้ได้ทันทีครับแต่แล้วฮ่องเต้ก็ถูกเสียบจากด้านหลังจนร่วงลงไปนอนกองกับพื้นท่านแม่ทัพตัวจริงรอดมาได้ครับและปลอมตัวเป็นมือสังหารเข้ามาซ้อนแผนฮ่องเต้อีกทีหนึ่งขณะที่คุณภรรยาก็ตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนเงาเนี่ยนะครับก็ยังนั่งนิ่งไม่ไหวติงและไม่ได้แสดงอากัปกิริยาหรือสีหน้าอะไรออกมาเลยเลยครับท่านแม่ทัพก็โยนความผิดเลยครับว่าคนที่สังหารแม่ของเงาเนี่ยก็คือฮ่องเต้แล้วฮ่องเต้เนี่ยก็แกล้งทำทีส่งคนไปช่วยเจ้าคือท่านแม่ทัพเนี่ยโกหกเพื่อให้เงาเนี่ยกลับมาอยู่ฝั่งของเขานะครับจากนั้นเนี่ยก็จะทำการเสียบเงาจากด้านหลังให้ลาโลกไปอีกคนนึงแต่เงาดันรู้ทันครับและทำการสังหารท่านแม่ทัพลงซะก่อนและท้ายที่สุดนะครับบทสรุปของเรื่องก็คือเงานำหน้ากากมาปิดหน้าท่านแม่ทัพเอาไว้และจากนั้นก็จัดการจบชีวิตของฮ่องเต้ที่อาการล่อแร่อยู่แล้วแล้วจัดฉากว่ามีมือสังหารมาจู่โจมฮ่องเต้ส่วนเงาเนี่ยก็เป็นผู้ที่จัดการมือสังหารด้วยตัวเขาเองและทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้นต่อหน้าคุณภรรยาและนางเป็นเพียงคนเดียวครับที่รู้ความจริงของเรื่องทั้งหมดเงาพยายามเอื้อมมือไปจับนางแต่นางก็กลัวเขาและถอยห่างออกไปเงาจึงคืนถุงยาที่นางเคยให้เอาไว้แล้วถือกระบี่มุ่งหน้าออกจากท้องพระโรงเงาได้ประกาศต่อหน้าขุนนางทุกคนว่ามีมือสังหารบุกเข้ามาฮ่องเต้สวรรคตและข้าคือแม่ทัพใหญ่ผู้ปลิดชีพมือสังหารแม่ทัพเถียนเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้ความจริงว่าเงาคือใครและหลังจากนี้นะครับก็สุดแล้วแต่ว่าเขาจะเอายังไงส่วนคุณภรรยานะครับก็แทบเสียสตินางวิ่งออกมาที่ประตูด้วยความหวาดกลัวแต่ทว่าสิ่งที่นางได้เห็นข้างนอกประตูนั้นคืออะไร ไม่มีใครสามารถทราบได้ และหนังก็ได้ทิ้งให้เป็นปมปริศนา ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าบทสรุปท้ายที่จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือคลิปของเราเนี่ยจบลงเพียงเท่านี้ ก็ฝากให้เพื่อนๆไปคิดต่อกันแล้วกันนะครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าข้อมูลส่วนไหนที่ผมสปอยไปแล้วมันผิดพลาดเนี่ย ผมก็ขออภัยจริงๆนะครับ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันแล้วกันนะ เอาละครับ เจอกันคลิปหน้า see you นะ